ก็ต้องขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ เมื่อเจอรี่และหลานของเขาอย่างบัฟฟี่ ต้องออกไปประจนภัยเพื่อตามหาดินแดนแห่งหิมะ และเรื่องราวของพวกเขาจะเป็นยังไง เริ่มเรื่องมาในเมืองกูสเบอรี่ เมืองเล็กๆที่เต็มไปด้วยความสุข เมืองที่มีภูเขาแห่งรอยยิ้ม เมืองที่มีคู่ปรับอยู่2ตัว ที่จะคอยออกมาวิ่งไล่ล่ากันอยู่เป็นประจำ ทอมเขาได้ทำงานอยู่ที่ร้านขายของเล่น ที่มีด็อกเตอร์คนนี้เป็นเจ้าของ โดยร้านแห่งนี้ก็จะเป็นร้านที่ขายดีที่สุดในเมือง ซึ่งด็อกเตอร์ก็ได้ต่อว่าทอมที่ปล่อยเจอรี่เข้ามาได้ โดยเจอรี่เป็นหนูที่อยู่ร้านขายของเล่นข้างๆ โดยที่เจ้าของร้านจะมีชื่อว่าแมรี่เจน เธอกำลังจะเปิดตัวของเล่นใหม่ที่มีชื่อว่าสโนว์บัสที่เป็นตุ๊กตาเพื่อนในจินตนาการ เธอหวังว่ามันจะขายดีและมาช่วยวิกฤตของทางร้าน ที่ตอนนี้กำลังจะถูกธนาคารยึดเพราะไม่มีเงินไปจ่ายหนี้ และเมื่อเจอรี่กลับมาที่บ้านก็ได้พบกับหลานชายที่พาไปดูมายากล โดยทัฟฟี่มีความฝันที่จะเป็นนักมายากลที่ยิ่งใหญ่ แต่ฝีมือของเขาในตอนนี้ก็ยังไม่ถึงขั้น เจอรี่ก็ไม่เห็นด้วยเพราะไม่อยากให้หลานได้รับอันตราย ทัฟฟี่ที่ได้รู้แบบนั้นก็ได้งอนลุง และได้ออกมาเดินเล่นอยู่ที่ด้านนอก เขาได้หันไปพูดกับภูเขาแห่งรอยยิ้ม ว่าผมอยากเป็นนักมายากลที่ยิ่งใหญ่ ที่เหมือนว่ามีอำนาจวิเศษอยู่จริงๆ จากนั้นทัฟฟี่ก็ได้เอาหิมะมาปั้นเป็นหุ่นสโนว์เมาส์แต่ว่าจู่ๆมันก็ได้เกิดมีชีวิตขึ้นมา และเมื่อทัฟฟี่ได้เห็นครั้งแรก เขาก็ถึงขั้นสลบไปเลยนะ แต่พอตื่นขึ้นมาได้เขาก็ดีใจมากๆ ที่คิดว่าตัวเองมีพลังวิเศษอยู่จริงๆ หลังจากนั้นทัฟฟี่ก็ได้พาสโนว์เมาส์กลับไปที่บ้าน แล้วเมื่อเจอรี่ได้เห็นครั้งแรกก็ถึงกับช็อกไปเหมือนกัน หลานจึงได้เข้าไปอธิบายให้ลุงเข้าใจว่าสโนว์เมาส์นั่นคือเพื่อนใหม่ของผม ในตอนนี้เราก็ได้ยินเสียงวิทยุที่ได้รายงานว่าอีกไม่นานก็จะถึงหน้าร้อน ในวันต่อมาก็ได้เป็นวันเปิดตัวของเล่นใหม่อย่างสโนว์บัส แล้วเมื่อด็อกเตอร์ได้รู้ข่าวมันก็รีบมาที่นี่พร้อมกับทอม ด็อกเตอร์ก็ได้เข้าไปดูถูกของเล่นของแมรี่ ว่าสินค้าแบบนี้มันจะขายได้นะหรอ แต่ว่าทันใดนั้นก็ได้มีลูกค้าตัวน้อยเดินเข้ามา และถามว่าเจ้าตัวนี้มันพูดได้ไหม แมรี่เจนก็บอกว่าไม่ได้ และมันทำอะไรได้บ้างล่ะคะ ซึ่งแมรี่เจนก็ได้อธิบายไปว่าสโนว์บัสสามารถทำได้ทุกอย่างอย่างที่หนูต้องการ เพราะว่าหนูนั้นมีพลังวิเศษ ทุกคนล้วนมีอัศจรรย์เล็กๆในตัวเอง อัศจรรย์ที่เรียกว่าการจินตนาการ ซึ่งไอ้ด็อกเตอร์ก็ได้บอกว่ามันไร้สาระ แล้วมันก็ได้ไปเปิดเพลงเสียงดังรบกวนเธอ ซึ่งนั่นก็ทำให้ร้านของเธอไม่มีคนเข้าเลยตลอดทั้งวัน ทัฟฟี่และสโนว์เมาส์ที่เห็นแบบนั้น ก็ได้มาหาวิธีทางเพื่อช่วยแมรี่ ทั้งคู่ก็ได้ไปช่วยกันแสดงโชว์ไว้ด้วยคนดู ซึ่งทัฟฟี่ก็อาสาที่จะเป็นคนแสดงมายากล ผู้คนนี่ก็ตบมือใหญ่เลยนะที่ได้ดูอะไรแบบนี้ แต่ว่ามันก็ได้เกิดเรื่องที่ไม่คาดฝันขึ้น ทัฟฟี่ได้เกิดผิดพลาดในการแสดง และทำให้ของในร้านนั้นพังไปหมด เด็กๆที่กลัวก็ได้วิ่งหนีออกไป หลังจากนั้นทัฟฟี่ก็ได้รู้ตัวว่าเขาคงไม่เหมาะกับการแสดงมายากลแล้วจริงๆ ทางด้านของสโนว์เมาส์ที่เห็นทุกคนนั้นหมดกำลังใจ เขาก็ได้ออกไปโชว์ตัวและเชิญชวนให้ทุกคนมาซื้อของพวกเด็กๆที่ได้เห็นสโนว์เมาส์ก็ชื่นชอบเอามากๆจึงได้พากันไปซื้อของเล่นสโนว์บัสจนหมดหลังจากเหตุการณ์นี้ทุกคนก็ happy ส่วนแมรี่เจนก็มีเงินไปใช้หนี้แต่ว่าตอนนี้อากาศก็เริ่มร้อนขึ้นหิมะที่ปกครองที่นี่อยู่ก็เริ่มละลายซึ่งนั่นก็รวมถึงตัวสโนว์เมาส์ด้วยอีกไม่นานเขาก็คงละลายกลายเป็นน้ำซึ่งทัฟฟี่และเจอรี่ก็ไม่มีทางให้มันเป็นแบบนั้นแน่นอนโดยทัฟฟี่เคยได้ยินตำนานดินแดนแห่ง snowman ที่นั่นเป็นดินแดนพิเศษที่มีหิมะตกอยู่ตลอดเวลาและตำนานก็ได้บอกว่าที่นั่นอยู่บนภูเขาแห่งรอยยิ้มแต่ว่าพวกเขาก็ไม่รู้เลยว่าตำนานนั้นคือเรื่องจริงหรือเปล่าซึ่งนั่นก็มีทางเดียวที่พวกเขาจะรู้คือไปที่นั่นและพิสูจน์มันทางด้านของด็อกเตอร์ที่เห็นว่าร้านของแมรี่เจนนั้นขายดีก็ได้เกิดอิจฉาทอมก็พยายามบอกว่าหนูตัวนั้นมันคือหนูเวทมนต์แต่ด็อกเตอร์ก็ไม่ยอมเชื่อและคิดว่ามันคือเรื่องไร้สาระทันใดนั้นเขาก็ได้เห็นรอยรถของเจอรี่ที่กำลังมุ่งหน้าไปภูเขาแห่งรอยยิ้มซึ่งด็อกเตอร์ก็บอกกับทอมให้ตามรถคันนั้นไปตัดภาพมาที่ทางด้านของพวกเจอรี่ในตอนนี้พวกเขาก็หิวกันมากๆแล้วจึงได้พากันแวะข้างทางเพื่อหาอาหารกินและที่นั่นพวกเขาก็ได้พบกับพวกแมวอันธพาลที่เข้ามาหาเรื่องสโนว์เมาส์ก็ได้เข้าไปเคลียร์เพื่อช่วยทุกคนเอาไว้เขาก็ได้เข้าไปคุยกับแมวพวกนั้นอย่างถูกคอเลยนะสุดท้ายพวกมันก็ยอมปล่อยให้พวกเขาออกมาตัดไปที่ทางด้านของด็อกเตอร์และทอมพวกเขาก็ได้ตามรอยจนมาถึงที่นี่แล้วก็ได้เห็นกับรถเจอรี่เข้าให้พอดีด็อกเตอร์ก็ได้ส่งทอมให้ไปจัดการทอมก็ได้ใช้รถของเขาไล่ล่าอย่างสุดชีวิตแต่แม้ว่าทอมจะทำยังไงเขาก็ไม่สามารถจับได้เลยหลังจากนั้นพวกเจอรี่ก็ได้ขับรถมาถึงสวนสนุกแห่งหนึ่งและได้เจอพวกลาที่ถูกจับแต่งตัวให้เหมือนกวางเรนเดียร์สโนว์เมาส์มีความคิดที่ช่วยลาพวกนี้จึงได้จะไปปล่อยให้พวกมันออกมาแต่จังหวะนั้นด็อกเตอร์และทอมก็ได้โผล่มาพอดีไอ้ด็อกเตอร์ก็ได้สั่งให้ทอมไปจัดการกับพวกเจอรี่แต่มันก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่สโนว์เมาส์ได้ปล่อยพวกลาออกมาทอมได้ถูกพวกลาวิ่งชนและได้ถูกอาหารทับไว้เจอรี่ที่เห็นว่าทอมกำลังแย่เขาก็ได้รีบกระโดดลงไปช่วยแต่ในตอนนี้รถของเจอรี่ก็ได้พังไปแล้วแต่ในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีตอนนี้ทอมก็ยอมมาเป็นฝ่ายพวกเจอรี่เพราะซึ้งในน้ำใจที่ช่วยเขาเอาไว้ทางด้านของสโนว์เมาส์ที่มองว่าตัวเองนั้นเป็นปัญหาทำให้เพื่อนๆต้องมาตกอยู่ในอันตรายเขาจึงได้ขอตัวแยกไปกับลาพวกนั้นเพียงลำพังเมื่อทอฟฟี่และเจอรี่ได้รู้แบบนั้นพวกเขาก็ได้รีบพากันออกตามหาส่วนทอมในตอนนี้เขาไม่ยอมกลับไปหาด็อกเตอร์แล้วแต่ด็อกเตอร์มันก็ได้พูดหลอกทอมนะครับว่าถ้ายอมมาเป็นฝั่งมันจะมอบรางวัลสุดพิเศษให้ซึ่งเมื่อทอมได้ยินอย่างนั้นก็กลับไปร่วมมือกันสิครับรออะไรตัดมาที่ทางด้านของเจอรี่และทัฟฟี่ที่ตอนนี้กำลังออกตามหาสโนว์เมาส์พวกเขาก็ได้พบกับหมาป่าคายโยตี้ที่พวกมันกำลังมุ่งหน้าเข้ามากินแต่ว่าสโนว์เมาส์เพื่อนรักก็ได้โผล่มาช่วยเอาไว้ได้ทันแต่ว่าในตอนนี้ตัวของเขาก็เริ่มละลายแล้วทุกคนจึงได้พากันรีบไปที่ดินแดนนั่นจนมาถึงภูเขาแห่งรอยยิ้มได้สำเร็จแต่บัฟฟี่ก็เกิดกังวลขึ้นมาถ้าเกิดมีดินแดนหิมะอยู่จริงๆเขาก็จะต้องบอกลากับสโนว์เมาส์ทันใดนั้นพวกเขาก็ได้พบกับดินแดนหิมะซึ่งมันก็มีอยู่จริงๆทัฟฟี่และสโนว์เมาส์ก็ได้บอกลากันโดยในเมืองแห่งนี้จะถูกปกครองด้วยนายกเบิร์ดซึ่งเขาก็คือผู้นำของเหล่า snowman ทันใดนั้นทอมและด็อกเตอร์ก็ได้โผล่มาตอนนี้ด็อกเตอร์มันก็ยังไม่เชื่อนะครับว่าทั้งหมดนี้คือเวทมนต์มันก็ได้บังคับหุ่นยนต์ให้เข้าไปโจมตีเมืองพวกนั้นซึ่งเหล่า snowman ก็ได้โจมตีกลับมาเหมือนกันตอนนี้ทั้งสองฝ่ายก็โจมตีใส่กันเป็นไปอย่างดุเดือดสุดท้ายทอมก็ได้หักหลังด็อกเตอร์และกลับไปร่วมมือกับเจอรี่แทนทุกคนก็ได้ร่วมมือกันจัดการกับหุ่นยนต์ส่วนไอ้ด็อกเตอร์ก็ถูกจับมัดเอาไว้ สุดท้ายหุ่นยนต์ก็ถูกจัดการลงไปได้ และทุกอย่างก็กลับมาสงบสุข ตอนนี้ทอมก็ได้ย้ายไปอยู่กับแมรี่ มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับพวกเจอรี่ ส่วนไอ้ด็อกเตอร์ก็ต้องปิดกิจการ เพราะว่าไปบิดเงินค่าส่งของ ตอนนี้บัฟฟี่ก็มานั่งเสียใจ พี่ตอนนี้ไม่มีเพื่อนอย่างสโนว์เมาส์อยู่แล้ว แต่ว่าทันใดนั้นหิมะก็ได้ตกลงมา ทุกคนจึงได้พากันรีบวิ่งออกไปที่ด้านนอก และก็ได้พบกับสโนว์เมาส์ที่กลับมาที่นี่ ซึ่งเขาจะกลับมาหาบัฟฟี่ในทุกๆ ครั้งที่มีหิมะ และเรื่องราวตอนนี้ก็จบลง กดไลค์กดติดตามเพื่อรับชมตอนต่อไป โดยที่ Tom and Jerry Snowman's Land ออกฉายครั้งแรกในปี 2022 ได้คะแนนจากเว็บไซต์ IMDb ไปที่ 4.9 เต็ม 10 คะแนน สุดท้ายถ้าหากดูแล้วชอบใจ อยากจะ donate มาเป็นกำลังใจก็สามารถสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าเลยนะครับสำหรับคืนนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย